ขาดปัด
สวัสดีครับอ่าสวัสดีเซียน
อืม
อ้าวสวัสดีครับ
ขาดปัด
มาแล้ว
ผม
กินได้ไหมนะ
อ่า พี่น้องเอ้ย
เสียงข่อยเครื่องข่อย
อ่าจอบมาโดนแล้ว
เออ
เออ
อ่า ต้องงวดได้ดินี่
เนาะ
แม่นบ่
แต่ว่าล่าซ่าแล้วพี่น้องโดนเติบแล้ว เป็นอาทิตย์แล้ว จนเขียวเลขสิออก
เออ เออ
อืม
อ่า อืม งวดนั่นอ่าตัวไหนก็เหรอให้แปดเอ่อ
เมื่อไหร่เมื่อเห็นมือไทยบ่
แปดเก้าสี่บ่เฮ้ยยังงวดนั่นสามตัวแตกอ่ะ
โอ้
สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปด
โอ
ป้าด้
ให้สี่เก้าแปด
สาม
อืม
สามโตตด
เออ
เออ
โทษแต่ว่าบ่ค่อยบ่โทษ
โจทย์ยุทธจะขับมาโจทย์เนาะ
โอ้
เออ
แต่ว่าซื้อบ่ตด
ได้ ได้ได้สูตรมาตรงๆเลย
บัด บัดนี้มือมือถ่ายมาเด็กน้อยมาแต่เกาะอีเทลมาให้
เออ
เออ
อันเก้าเก้าสี่กับเจ็ดเจ็ดสี่
เออ
ป้า
มันออกมันออกเก้าสี่
โอ้ โอ้
มันหันมันหันมันหันมือถ่ายมาให้หนึ่งหกเอ่อสองหกแปดบ่กับ
เออ
หกสาม
อ่ะ
เออ
อิสราเอลเขาเลย
โอ้
ป้าด
เลขอิสราเอลทีเดียวนี่
ไม่เนี่ยมาสองวันแล้ว
โอ
มันตรงกันก็ของเพิ่น
้
งวดละงวดละสองคู่นี่
โอ้อืม
เรียกรับอิสราเอล
โอ้โห
มันตรงกัน
อืม
เออตรงกัน
อืม
ตามงวดก่อนของเพิ่นอ่า
สี่สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปด
อืม
อู้สามตัวไปเลย
เลขออก แปดเก้าสี่เนาะ
เออ
อืม
งวดนั้นสามตัว
อืม
อ่า เพิ่นมีหลายรับที่พี่น้องเนาะรับอิสราเอลที่เขาเขามาสองงวดแล้วมั้ยบ่
สองสองวันแล้ว
อ่า
อืม
งวดละสองคู่เขาไม่มา
อ่า
อืม
เขามาฝากมาฝากพวกเจ้าแล้ว
โอ้
ที่
อืม
อืม
คือแน่นอนแต่ว่า
เออ
อ่า แต่ว่ามามือเลขสิออกเลยดิ
อืม
เที่ยงอันนั่นน่ะมือ
โอ
อ่า
้
มันเที่ยงละ
โอ้ประมาณ
อืม
อืม
เที่ยง
อ่า
ว่าจะได้เสียวท่าน
ห่วย
อืมท่านกับท่านบ่ท่านได้ก็แล้ว
โทษตัว
โทษว่าจะ
แต่ อ่า
โทษ
เออ
อ
ลงเลยเนาะ
เออ
อืมื
ม
แต่สรุปเลขแล้วเมื่อสุดท้ายก็สรุปเลขพอดีมันลงตัวพอดี
อืม
อืม
เขาสรุปว่าเมื่อมือไปอาจารย์แน่ๆแนวมา
อื ม
เออ
พอดีพอไงลงตัวพอดี
อืม
อืม
เอาเอานี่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 
ท่านนี่ดอกมันท่านนี่ดอก
ลงอยู่ดอกกันบ่
นี่
ท่านท่าน
โอ้โอ้ลงอยู่ท่านอยู่ดอก
พอสรุปแล้วเลขพอดีพอดีมา
อืม
เออ
เจอเนาะนี่นี่
โทรบอกตัว
เออเออ
นี่
เนี่ย
มาเนี่ย
อ่าเอานี่
เนี่ยเนี่ย
อิสราเอลงวดว่าหันพี่น้อง
นี่มือไทยมือไทยเนี่ย
โอ้เลขลับอิสราเอลอ่ะ
โอ้ โหโห
อ่า
เขาหกสามตรงๆเลย
โหโหโห
โอ
อ่า
สองคู่ไป
้
โทษโทษ
สองคู่เลย
อืม
โทษ
ให้แค่นี้
เนี่ย
ถ้าคนขอแหงมาเจ็ดเจ็ดสี่กับเก้าเก้าสี่ถ้าคนขอแหงมา
โอ
อ่า
อืม้
งวดก่อนนะนะมันออกแปดเก้าสี่เนาะ
เออ เออ
แล้วเขาเจ้าให้มาเก้าเก้าสี่มันบ่
เก้าเก้าเก้าสี่กับเจ็ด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 สี่
อืม
เจ็ดเจ็ดสี่
สองคู่
เขาสองตัวเก้าสี่
เขาสองตัว
อ่า
นี่มันให้หกสามแล้วมันเลยนะ
งวดที่ผ่านมาให้ว่าหันน่ะ
เออ เออหกสามตรงๆเลย
อืม
อ่า
แม
นั่นแหละสองคู่นี่แหละ
จังเป็นจัง
อ
เออื
ม
แขนประมาณสมห้อห้าบาท
เออ
<laughs> อ่า เลขลับอิสราเอลโค้งสุดท้ายพี่น้องเนาะ
อืม
อ่า ติดตามกันได้
อืม
เนาะ
ครับอืม
อ่า ติดตามกันได้เด้อพี่น้องเด้อนี่แขนแขนเลยเพิ่นว่า
อ่า
อยาก
อืม
อย่าง เอฟ ซี นี่
อืม
ติดตามรอค่อย
เออ
อืม
เพิ่นว่า
สมกับการรอคอย
อ่ามัน มันได้ตรงๆ
อืม
อืม
มันได้ตรง
มือไทยมือมือไทยหั่นแหละ
เออ
ๆ อ่า
พอดีบอกเจ้าสรุปเลขพอดีลงตัวพอดี
อื
อ่า อ
ม
อืม
ืม
สรุปแล้วก็โทรมาเอาเลย
อืม
คอยโทรไปโทรไปบอกมาให้
อ่า
เดี๋ยวจะโทรบอก
โอ้
อ๋อ
เองโอ
อืมอ
อืม
้
ืม
จะมาโทรไปด้วยโทรบอก
เออ
อืม
<laughs>
แต่ว่าท่านกับท่านเนาะ
เออ
เอาจังไรอ่างวดนี้เป็นจังไดงวดนี้เป็นจังได
เอาตัวนั้นมาก่อน
เออ
นะ
คนมักมักเจ็ดสามคนมักนะ
มาแล้ว
เอาเลขมักคือเลขฝันคือเลขแบบใด
เลขไหนคิดเอานี้นะ
บ่เลขคำนวณ
อืม
เลขคำนวณพี่น้อง
เออเลขคำนวณเลขคิดอืม
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
มันได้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 ตรงกันบ่คือแบบใดสูตรสูตรใดตรงกัน
มันสุดเกินหาสองตัว
เอ๊ะ
หาสองตัว
อ่าสองตัวมันเจ็ดสามตัด
พอเป็นมันมีหาอยู่
เจ้
เจ็ด
หาสองตัวคิดว่ามันมา
โอ้สามตัวหันคือเอ่อ
เนี่ย
สองเจ็ดสาม
สองเจ็ดสามสามเจ็ดสาม
สองจุดสามสามจุดสาม
สามเจ็ดสาม
ตัวหามาต้นหาต้นหาหาต้นหาเขาเลยเอา หาศูนย์ครับ หาศูนย์กับหาสามมันก็
ห้าสาม
โอ้งวดนี้เลขหาชนกัน
อืมสองตัว
เอ่อสองสูตรดิ
สองสองศูนย์
สองสูตรเลขหาชนกัน
อ่า
อืม
อืมก็เลยมีหาสองหาสาม
เท่านั้นนะ
โอ้หาศูนย์
อ่า
ห้าศูนย์กับห้าสาม
หาศูนย์หาสาม
เออ
แต่ว่าคันมันชนกันยามใดมันออกตลอดนี่มันบ่
เออ
อืม
เลขเลขชนกันเด้
หาสองตัวไหม
อืม
อ่า
ชนกันน้ำในเดเฮน้ำมันตัวนี้
อ่า
เออ
มันสองสองสองเนี่ยมันออกสามสอง
โอ
นั่นเห็นบ่สั่นว่าให้สองส้นสองคนว่า
้
เออ
เออ
มันก็ออกสามสองเอาไปใส่อีกล่ะ
เอาถุงเลยเหรอ
เนาะเอาตำราก่อน
อืมได้ก่อน
อ่าสองส้นสองออกสามสองว่าสั่นพี่น้อง
อืม
อืม
งวดนี้หาส้นหาว่าสั่นเด้อ
เออ
อ่า
มันที่บ่หาสองติวะดิ
มันสิเป็นตัวใดพี่น้องรอติดตามเด้อพี่น้องเด้ออืม
นี่เก่าท่านเก่ามันออกกันเก่าสี่นะ
เออ
ก็ไปหาท่านหาก็เลยเอาก็เลยเอาหาศูนย์หาสอง
โอ้หาศูนย์หาสอง
อืม
อืม
โอ้หามันส้นกัน
หาศูนย์หาสองอะไร
อืม
อืม
อืมงวดนั้นก็สองส้นกัน
สองสามเอาสองสามสองเก่าท่านเก่าเก่าสี่เนี่ย
เออ เออ
อ่า
เรียกว่าหาศูนย์หาสองเดี๋ยว
โอ้
โอ้หาศูนย์หาสอง
ไม่ไม่เขียนมาหน่อยนี่เขียนลายงวดนี่เพื่อนเพื่อน
เออ
ทุกวันจะวางหนึ่งสองสาม
โอ้
เออ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองวัน
ห้าศูนย์ห้าสาม
เข้ามาได้สิบเอ็ดงวด
หมอแม่บิดว่ามันที่เขียนมาอย่างมาซึ่งนี่มา
โอ้เขียนอัน
มึงมาตลอดละ
นั่นไว้แต่ว่าเขาทุกงวด
เขาทุกวัน
อืม
จะจับมึงจับคู่ไปถือเนี่ย
โอ้อืม
อ่า
ไม่บ้านละหาศูนย์หาสองหันละบ้านเขาบ้านนี่ดอกอืม
เออเออ
นั่นนะนั่นละ
อืม
สองตัวก็จะมีห้าสามกับห้าศูนย์เท่านั้นนี่
นั่น
เอ้าคือมีหาสามสัน
เจ๊สามตลกนี่ไหม เจ๊สามตลกทำเจ๊สามสามตัว
เออ
ท่านตัว
กับสองกับชุดสามตัวก็จะมีสองเจ็ดสามกับ
อืม
เออ
สามเจ็ดสามเท่านั้นสี่โลสี่คู่พอเหรอ
ท่านั้นเดี๋ยวนี้ ที่หลายคู่แต่สองคู่เนาะ
โอ้
อืม
เอาเสื้อ
แค่นี้มันก็ออกอยู่นี่แล้วป่ะ
อืมใส่ละกระดาษ
นั่นผืนนี่
บ่โอ้อยู่หั่น
นั่นอาจารย์ไง
อ
เออื บัตรบัตรกระดาษเขามีหาหาสามคือบ่มีหาสอง
ม อ่า
แล้วไปหาสามเนี่ย
เออ
หาสองคนเอาอันนั้นเอาหาศูนย์หาสองหาสาม
โอ
อ่า
้
อืม แต่ว่าหามันชนกันก็หมายเนี่ยก็เลยเลือกเอาหา
เออเท่ากันเท่ากัน เดี๋ยวฮะ
ห้าสามกับห้าศูนย์
อืม
อ่า
อืม
เลขชนพี่น้องเนาะชนกันยังไง
นี่เป็นไงมาหกต้นหกกันมันออกหกสามป่ะ
เออ เออ
มันแต่ละนี่นะ
อืม
อืม
นี่เห็นว่าหาต้นหาหาหนึ่งมัน
เออ
อืม
มันหาต้นหาอีกมันถึงจะออกหาศูนย์หาหาสองบ่
โอ้
อืม
หกหกต้นหกออกหกสามหาต้นหาออกหาหนึ่งหาหาก่อนเนาะ
อืม เออ
อ่า
ไม่ได้หาต้นหามาหาศูนย์หาศูนย์หาหาศูนย์หาสามมัน
อืม
อืม
ห้าศูนย์ห้าสาม
จะมาล่างจะมาล่างบ่
โอ้สองตัวนี้สิเป็นล่างวะติ
เออล่างก็คิดว่า
อ่าคิดว่าจะน่าจะมาล่างมากมันบ่
อืม เออ
อืม
แต่ว่าสามตัวนี้เอาสองเจ็ดสามนี่
เอาสองเจ็ดสามกับสามเจ็ดสามมันนะเท่านั้นนะ
อ
สองเจ็ดืสาม
ม
มันสองกับสามมาแต่ได้เนาะ
กับสามเจ็ดสาม เออเอาหาบก็เอาค้อน
อ่า
เออมันบอกหลุดเลยเนาะ
เออ
สามเจ็ดสามบอกเนี่ยมาเพราะว่าพญายมันมาเคยหาเพชรมันหาเพชรเนาะ
เออ โอ้ โอ้โอ้
แล้วมันจะมาโดนเลย
อ
เออแม่นแม่นแม่นื
ม
ไล่กว่าเลย
เออ
อืม
ไล่กว่าบอกหาเพชรพญาย
เออ
โอ้ใครเป็นตัดสองตัวก็คือเจ็ดสามมันบ่
เจ็ดสามมันเท่านั้นแหละ
อ่าเจ็ดสามเพราะว่าหลักสิบหลักอ่าหน่วยนี่คือตรงๆก็คือเจ็ดสามเลย
อืมเจ็ดสาม
สองตัวคือเจ็ดสาม
อ่า อ่า อื
เจ็ดเพื่อกันมันอ่ะ
ม อืม
มันมาหาประเทศดอกเลยนะโดนเลย
อ้าวมีเจ็ดสามมีเจ็ดสองตัวนี้
ใช่
อ่า อ่าคัดตัดเอกเจ็ดสองเจ็ดสามแค่นั้น
นี่แหละ เออ เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามอีก
อ่า
ไม่ต้องตัดหรอกเอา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 เจ็ดสามหมด
ฮะ
โอ้
เจ็ดสามหมดเจ็ดสองหมดหรอก
อ่า
เจ็ดสองก็เอาแต่เจ็ดสามรถ
บอกมัน
เฮ้ยแน่นอนขนาดเลย
อ่า
โอ
พี่น้อง้
เนี่ยว่าจะว่าจะขาดปัดถูกบ่เนาะ
เออ
อืม
เออ
โอ้
<laughs>
หาเดี๋ยวเมียได้ดีป่ะครับ
เออเมียด่าตลอดออกเลขออกมาอย่างไร
สี่ก็สี่ประตูตรงนู้น
เออ
สี่ก็แปดประตู
เออ
เออ
ให้หนึ่งหาออกหาหนึ่งก็ยังบ่บ่กลับเลย
หาศูนย์ให้มาหาเขาทำกันหาศูนย์มา
เออ
หาศูนย์ออกคือบนออกล่าง
เออ
เออ
อืม
แต่ว่าคำนวณนี่
ขาดปัดอย่างไรเมียได้มัน
แล้วตัวประตูเนาะกับบ่กลับเนาะ
อ่า
บ่ได้บนบ่ได้บนล่างเนาะ
เออ
เออเอาแขนแขนนี่เพิ่นว่า
น่าจะได้ออกแล้วคุณเนาะ
ได้เรียกออก
โอ้
<laughs>
ซื้อตัวบ่บ่อันซื้อสามตัวตรงมาต้นเนาะ
เออ
อ่า
เอาเสียวแขนแขนเลย
เอาคิดว่าเอาคิดว่าถือบนของบนนะ
อ่า คือสิเอาคันไปถือกันมันปลดหนี้รถเพิ่นว่า
ล่างบ่ล่างเนาะ
อืม
อ่าบ่ต้องไปอะไรมากมาย
โอ้ เออ
ฝันบ่บัดนี้ฝันไปงวดนี้ฝันบ่
ฝันอยู่ฝันอัน อันเด็กอย่างคนที่วัดนั่นล่ะ
ฮะ
คนที่วัดอันทุ่มแม่จะไม่อันไม่ออกมาทหารนั่นล่ะ
เออ
เพราะว่าน้ำหาเขาหลายมือแล้วเนี่ยเบ็ดเที่ยวเขาว่า จะได้ไปบวชไหมบวชผู้หญิงไหมไปบวชเป็นผู้เลี้ยงผู้ผ่านไหม
โอ้ฝันเห็นเขาเจ้าไปบวชพระบ่แม่นบวชสิ
อืม บวชพระเลยผู้หญิงบวชผู้เลี้ยง
ผู้หญิงบวช
ว่ามันผู้หญิงเป็นสี่บ่เจ็ดมันเจ็ดสี่บ่คือไดก็
อายุเราเท่าไหร่ล่ะ
บ่รู้ดิ ผมที่ผมมีอะไรบ่จังได๋บ่จังได๋บ่จังได๋ตัวเองแค่บวชพระเนาะ
โอ้ตอนนี้เจ้าไปบวช
ฝันเห็นมันยิ่งบวชพระ
อืมมึงไปเลี้ยงกันนะ
อืม
ห่มผ้าเหลืองด้วยกัน
คนว่าน้ำหาให้หลายมือบ่เห็นเที่ยเขาว่า
ว้ายอายุเราเท่า
ยังได้ไปบวชนี่
อืมอืมอืม
แต่ทุกมันมาถึงหันในวัดแล้วแต่ว่ามันเขาจะมาเดินหลายมือแล้ว
อ่า
โอ้คนบวชเป็นพระสุนี
บวชพระบวชดีน่ะ
เออ
บวชพระอีหลีเหรอเราอะ
อื
โอ้ก็นั่นแหละก็บวชพระ
ม
แต่ว่าไม่ยิ่งบวช
ก็แล้วพระสุนีเฮิน
เออ
เขาไปนั่งหาหลายมือเหรอเราอะ
แต่ว่า ปู่บอกอยู่ดีวัน
ว่า
ไอ้เกาะกันหาซาลีไหมอัน
เออนั่นน่ะกันหาชาลี
อันอันอืม
อืมพระเวท
พระเวสสันดร
มันทันด่วน
เออ
เราให้ปริศนาว่าเด้
กันหาซาลีมาเห็นเนาะว่าจังซี่ล่ะมาสู้โซกันนั่นสิว่ามันเขาว่ามันตัวสองคนมันเป็นหยังไงเขาว่า
เลขพี่น้อง
อืม
บ่รู้
เอออันปู่นี่เพิ่นให้ปริศนามาเขาตลอดเด้นี่
อันละแต่ว่ามัน ไม่ของหันก็ นี่ลาบดีบ่ออกหาซีนี่เลย
เออ
อา
บัดนี้ว่ากันหาซาลีกันหาซาลีมันเป็นสองสองคนมันมันสิเป่าบ่ที่ไหนเนี่ย
พี่น้อง
เด็กสองคนไหม
พี่กับน้อง
เออเป็นพี่น้องแฝด
อืม
อืม
กันหา
กันหากับชาลีกับพี่กับน้อง
นี่ทำที่นี่ผมว่านะ
แม่นแล้วกันหากับเก้าหาตัวเนาะ
เด้
เออสิเป็นพี่กับ
โอ
เออ้เก้าหาอี
บ่รู้แล้วเรา
ก็คือกันกับบันลีลาวดีน่ะเนาะหาที่
นี่เราดีของหาซีไหม
เออ กันหากับเก้าหาตัวเนาะ
เด้
บ่รู้แล้ว
โอ้เลขปริศนาเพิ่นบ่
เออเก้าหาเก้าหกไหม
โอ
เลขปริศนาเนาะ
้อืม
แต่ไอ้น้องนี่เขาว่าไอ้น้องนะ
เออไอ้น้องไอ้น้อง
อืม
ไอ้น้องก็เลขขั้นไอ้น้องก็หนึ่งสองแล้วเนาะ
แต่ว่ามันเห็นมันเห็นผู้หญิงบวชว่ามันมันเป็นเจ็ดแล้วเนี่ยมาล่ะผู้หญิงเนี่ยบวชเป็นเจ็ดแล้ว
อืม
โอ้ยนี่ การผู้หญิงบวชถือพระสุนีนะ
ไปบวชบวชผู้เลี้ยงนี่
ฮะ
ผู้เลี้ยงนี่
ผ้าเหลืองน่ะเขาเอิ้นภิกษุณี
อืม แม่นบ่
เออ
ภิกษุณีเออ
ใช่ได้บัดครับอันอัน
สามร้อยกว่านะสินสามร้อยกว่านะ
ทำได้ไหนทำได้ไหน
ฮะ
อืม
หกเจ็ดบ่เห็น
สามร้อยยี่สิบเจ็ดสามร้อย
นี่มันสามเจ็ดสองเลยทำอันนั้นกว่าสามเจ็ดสามนะ
เออ เออนี่ก็นี่ไงสามร้อยยี่สิบเจ็ดนี่แหละนี่นะ
โอ้ ศีลเพิ่น
ฮะ
เออแพงก็เอิญสูงกว่าพระเด้พระสองร้อยยี่สิบเจ็ด
สูงกว่าพระเนาะแต่ว่าสามร้อยก็ได้สามร้อยคะแนนว่าแต่ละ
เออ เออสามร้อยยี่สิบเจ็ดนี่แหละ
อิหยัง
จะบอกกัน
พระสุนี
ฮะ
ศีลสูงกว่าพระเด้
จะว่าสองเจ็ดสามบ่
เออก็จังว่าแล้วก็ถือว่าเขากัน
โอ้ก็บ่ตรงกับเลขสูตรตัวน่ะ
อืม
ไม่รู้แต่ว่าพันนี้เห็นพระเจ้าที่พันสนนะ
อื
โอ
ม
ใจบว้ชเป็นพระเนี่ยเอ้าบ่น้ำหายหลายเที่ยวเป็นเที่ยวบอกว่านะ
เออ
โอ้ผู้หญิงบวชเป็นพระ
อืมจงไม่เอาเงินไปสองร้อยเนี่ยให้แกดิเงินน่ะ
เออเออ
น้ำหายมาขึ้นนะคิดว่านะ
เออ
ในฝันน่ะเอาเงินสองร้อย
อืม สองร้อย
อืม
ปล่อยเพิ่นนะ
อืม
อืม
ว่ามันถือว่าเป็นชุดเป็นบวชเป็นพระนี่มันเป็นสินสะได้ไปจากแล้วเนาะ
อืม
อืมศีลสามร้อย
ว่า
เอาดีๆเลย
ศีลสามร้อยสามร้อยยี่สิบเจ็ดที่เท่าไหร่นี่ก็จำบ่ได้คือกัน
สามร้อย
อืม
อืม
นั่นแหละมันสามเจ็ดสองสองเจ็ดสามบ่
เออครับก็เขานี่พอดีแล้วนี่
โอ้
เขาเลขสูตรพอดีเลย
สามเจ็ดสองสองเจ็ดสาม
เขาก็เลขสูตร
นะพ่อรถเนาะ
สามร้อยยี่สิบเจ็ดเขาเรียกชื่อพอดี
พอดี
ที่ว่าบวชเป็นพระหรือว่าว่าเป็นทะเลเขาไปจากโกตีบอกดอก
โอ้ อ่า
ว่าเป็นพระธรรมดาเป็นเจ็ดที่เรามาพระน่ะ
เอาเอฟ
แม่น
ซี ผู้รู้นะครับเนาะ
อืม
พระสุนีถือศีลเท่าไหร่
อืมถามเลยดิ
อืม
ครับผม
แต่ว่าอายุเจ้าก็บ่จักอายุแม่นบ่
มาถามมันเสีย
โอ
ประมาณเท่าไหร่
้
ประมาณห้าสิบบ่หรือจั่งใด
อายุ
บ่ฮอดดอกคิดว่า
เออ
อืม
แต่บวชบวชอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
ในฝัน
ในฝัน
บ่เป็น
โอ้เนี่ย
บ่แม่บ่เป็นบวชดีแต่ว่าบวชฝันมันซื้อฝันมาเช้านี้
โอ้ฝัน
อ่า
ฝันควรสิแจ้งอยู่ว่ะ
เอ่อฝันว่าไปนำหาผู้หญิง
อืม อืม
อ่า
ผู้หญิงผู้นั้นเลยไปบวชเป็นพระสุนี
เห็นเป็นพระเลยเป็นพระเออนุ่งผ้าเหลืองนะ
โอ้เพิ่นไปบวชพระสุนีแล้วก็เลยว่าเจ้าว่าบวชตะเหิงกันบ่
ไปบ่มีไปดีไปใส่ไปที่เที่ยวบางซี่
โอ้บวชแล้วไปอยู่ไสเป็นจักเที่ย
อืม
อืม
เราก็เลยถวายเงินไป
อ้าวครับอืม
ต้อง
สองร้อย
โอ
เท่านั้นเนี่ย้ สองเจ็ดสามบ่
โอ้ก็นี่เนี่ยเนาะมันสิเป็น
ที่
<laughs>
ตัวไหนเนาะเออ
ได้ของเนาะ
อา
จะบ่ฮู้ให้มาสารฝันสารว่า
เออ
โอ
อืม
แต่ว่าขี้เกียจ้มีแล้วเก็ตมาล่ะ
เฮ็
เออ
อืม
ดมีแล้ว
มันพอเป็นพระแล้ว
อ
อืมื
ม
บัดนี้ปริศนาพระหลวงปู่เพิ่นว่าจั่งใดก็
ผู้ว่านั่นกันหาสาลีเห็นว่าจังซี่
เก้าห้า
อืม
อืม
เก้าห้าเก้าหก
เก้าห้าสี่
เด็กหน่อยเด็กหน่อยสองคนดิเด็กหน่อยกันที่เขาเด็กหน่อยดิเขาอืม
เออ เพราะว่ากันหานี่กันกะเก้าเนาะ
เขาก่อนเขาก่อนมาอัน นี่ได้บดีเขาก่อนมาหา
อืม
กันหาอ่าชาลี
ซีมาเนาะ
อ่ากัน กันหาเป็นเอื้อยถ้าโอ้กันหาเป็นน้องชาลีเป็นพี่
เก้าห้า เก้าห้าสี่หก
อืม
โอ้หลายเนาะ
<laughs>
เกี่ยวรถ
เออ
คันเด็กพี่น้องก็สิมีแต่หนึ่งสองตัว
เขาต้องหาก็อยู่บ้านก็ต้องหาก็อยู่แบบหาเพิ่น
เด้อ
อืม
แม่นฮอนเด็กบ่คิดว่า
โอ้เพิ่นอยากปล่อยเลขบ่ติ
อืมตัวมันว่า
เอาสำหรับของเจ้านี่ก็
อืม
เท่านั้นแหละ
มีส่ำนี้แม่นบ่เออของ
อืม
เออเอาไปให้เพิ่นยกตัว
อืมเอา
พ่อไป
ยกให้แน่
อืม
อืม เพิ่นบ่ให้เพิ่มดอกเงินเจ็ดสองแต่ว่าเพิ่มเพิ่นไปซื้อมันเขียนลงแล้ว <laughs> เจ้าเอ้ย
อ่า เออก็ ก็ต้องตัดอยู่ในหั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะอ่าตัดออกให้
เออต้องตัดในหันละเจ็ดสองเจ็ดสาม
คันบ่ตัดปฏิว่าบ่ตัดให้
เอา บังเลขเจ็ด
อ่า
เออเออเอาเอองั้นละเอา
อ
อ่ะพี่น้องเอฟ
ืมอืม
ซี
เอาแต่ เอ ซี ผมแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟซีครับผม
รูปแบบแนวทางของเซียน
ครับผม
ฟันขาดปัดเลยพี่น้อง
อ่า <laughs>
เจ็ดสองไม่เอาเอาเจ็ดสามแล้วว่ะแต่ว่าท่านง่ายเขียนไว้แล้ว
อ่า อ
เออ
อืม
ืมเนาะอ่าเนาะ
นี่แหละเขาเอิ้นเซียนพี่น้อง
อืมมีหาสามมีหาศูนย์อ่าเจ็ดสามเจ็ดสองก็ตัดมาจากหันละครับ
อ่า
เอฟซี
เออ
ครับผมเนาะ
ครับผม
มากระซื้อเอาเถอะ
อืม
มากระจัดครับผมเนาะฝากฝากเอฟ
คันติดเอาใส่สองสามปฏิว่าตัวเก่าไม่ใช่ยังแอดปฏิวัติ
ซี ครับผม อ่า
<laughs> เอาส่งมานำด้วยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อ
อ
เอฟ ซี ครับผม
ื ม
แต่ว่าภาษาบ่ไปคิดว่าบ่เนี่ย
เออ
ติ
อืม
สามมื้อนี้
บ่
ตามจะได้กับบ่มีเลยสิ
อืมเป็นหาสามเจ็ดสามเหมือนตัว
เออแม่นเอา
ปังๆครับผม